สวัสดีครับเชียร์มาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของ จ่ายตังค์นะครับ แต่ว่า ไม่ต้องกลัวนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับแอบใบ้ไว้ตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยกิจกรรมของสงกรานต์จะเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ยาวไปเป็นเดือนของแจกเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวให้ อาทิตย์หน้าแล้วกัน แต่ว่ากิจกรรมแรกจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยน้องจะเริ่มแบบ login นะครับ แล้วก็รับพวกของสงกรานต์เล็กๆน้อยๆได้นะครับ แต่ว่ากิจกรรมหลักๆเนี่ย จะเริ่มประมาณวันที่ 29 นะครับ 29 นะพรุ่งนี้ 22 ใช่ไหมกิจกรรมเริ่ม 29 นะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจรับของกันเต็มๆได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปให้ดู มีทั้งกิจกรรมให้เล่นแบบเยอะมากนะครับ ของเยอะมาก แต่ช่างหัวของฟรีก่อน วันนี้เรามาคุยถึงของจ่ายตังค์กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเทศกาลท่าทางที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ อันนี้ก็จะมาในรูปแบบของ เขาเรียกว่ากาชารังผึ้งนะกาชารังผึ้งก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบของกาจินี่ก็คือมีโอกาสที่น้องจะได้ของที่ต้องการก็คือพวก emote อยู่ในนี้เลย กับได้เป็นโทเค็นที่สามารถเอาไปแลก emote ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ราคาค่าสุ่ม 1 ครั้งอยู่ที่ 15 เพชร แล้วก็ 6 ครั้งอยู่ที่ 75 เพชร จะมีส่วนลดแบบนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามชมแต่คาดว่า ก็อาจจะมีนะครับดูดิ นี่ 6 ครั้ง 15 เพชรนึงโอ้โห ได้เท่าไหร่6 7 8 9 10 ได้ 10 15 เพชรได้ 10 แล้วอะ นี่มันมีอันที่แลกด้วยแบบ 15 โทเค็นด้วยนะ ถ้าว่าน้องกด 2 ทีน้องแลกได้เลยท่าทางนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นะสำหรับตัวท่าทางในรอบนี้ ท่าทางในรอบนี้ก็จะมา 1 2 3 4 5 6 7 7 ท่าด้วยกันนะครับ จะมีอยู่ในตู้ 6 ท่า แล้วก็จะมีท่าที่แบบต้องแลกอย่างเดียวอีก 1 ท่า นะ เริ่มจากท่า ระดับสีฟ้าก่อนแล้วกันไล่ขึ้นไปนะ จะมีสีฟ้าสี ส้ม สีม่วง สีแดงอะไรเงี้ยเข้าไป หาแป๊บ แอบยากอยู่แอบยากอยู่ เพราะว่า ท่านี้นะครับ ท่าแรกท่านี้นะครับ ชื่อท่าว่าซู ใครที่ดูบอลก็จะเข้าใจท่านี้ เพราะว่าจะเป็นท่าแบบประจำตัวของคริสเตียโนโรนัลโดนะที่เขาจะดีใจก็คือกระโดดขึ้นไปแล้วแบบหมุนตัว เหมือนเบ่งพลัง นะ ก็เรียกได้ว่าเท่นะ ท่าสู ตัวนี้นะครับก็ราคา 18 โทเค็นเท่านั้นนะถูกมากๆเลย นะเมื่อกี้พี่กดทีเดียว 15 เพชรนี่ได้ไปแล้ว 10 โทเค็นนะ อ๋อน่าจะไม่แพงสำหรับท่านี้นะท่าสู ต่อมานะครับ ต่อมาจะมี ท่านี้น่าเป็นท่าใหม่ถ้าจำไม่ผิด นะ ท่าใหม่ระดับสีฟ้า ชื่อท่าว่าท่ารำตึงๆนะ หรือเคยมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้ของเริ่มเยอะ หลังๆเริ่มงงนะครับ ก็เป็นท่าเต้นดังใน TikTok นะ เอาไปเล่นได้เอาไปเล่นจริงได้นะก็เล่นจริงแล้วก็เล่นในเกมด้วย โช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  นะท่านี้ก็ไม่แพงเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่แค่15โทเค็นเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญคือท่านี้ไม่อยู่ในตู้นะครับเพราะมันถูกสุดก็คือแบบ เหมือนแบบเหลือเศษโทเค็นก็เอามาแลกได้อะไรประมาณนี้นะ น่าจะเคยมารอบหนึ่ง นี่ ชึบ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  นี่นะครับ15โทเค็นเท่านั้นถูกๆนะต่อมาจะเป็นท่า ระดับสีส้มนะครับระดับสีส้ม อ๋อมีท่า6ท่าแล้วก็มีเป็นลายเพ้นท์1อัน ระดับสีส้มเนี่ยจะมีทั้งหมด2อันนะครับ หาก่อน แอบหายากแน่เลยสีส้ม ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ถือว่า เปิดท้ายดูแล้วกัน อ๋ออันนี้ ชุบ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  ชุบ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  อันแรกคืออันนี้นะครับ Graffiti Cameraman นะ เท่มากนะครับ เวลาที่เรายิงใครตายนะเราก็สามารถไปกดท่านี้ใส่ศพเขาได้แล้วถ่ายทอดศพนะ พี่ตั้งชื่อว่าท่าถ่ายทอดศพนะครับ สามารถถ่ายทอดศพให้คนอื่นเห็นได้นะความจริงถ้าข้างหลังมันแบบว่า <laughs> มีหน้าคนที่เรายิงตายน่าจะฮากว่านี้ วายโดนยิงตายวายโดนยิงตายถ่ายให้คนดูดีกว่าวายอย่างเงี้ย <laughs> ท่านี้ก็ราคาอยู่ที่ 42 โทเค็นนะครับ42 โทเค็นก็ถือว่าไม่แพงมากไม่แพงมาก เอาละ แต่อีกท่าหนึ่งอ่ะ ท่าไหน ฮ่าฮ่าฮ่าหาเจอไหมเนี่ย หาไม่เจออ๋อเจอแล้วนี่ท่าเสกโดรนไม่ใช่ท่าแบบแฮก คอมเขียนมาว่าบูย่าเพราะเราจะบูย่านั่นเอง เป็นแฮกเกอร์ นี่ชึบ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  บูย่า ชึบชึบชึบ อันนี้อยู่ที่55โทเค็นนะครับ อีก2ท่า เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ท่าแดงดิดีต้องเป็นท่าสี นี่ สีทองนะ ท่านี้นะครับอยู่ที่ 67 โทเค็นนี่ก็เป็นท่าที่น้องสามารถใช้ได้ตอนเดินหรือวิ่งไปด้วยนะครับจะมีโลโก้นี้อยู่หรือว่าไอคอนนี้อยู่ถ้าทางที่สามารถใช้ได้ขณะเคลื่อนที่ก็คือตอนเดินตอนวิ่งถ้าน้องกด emote นี้นะครับมันก็จะเดินไปท่านี้พร้อมเสียง แต่เสียงศัตรูจะไม่ได้ยินนะครับไม่ต้องกลัว แล้วปลาปักเป้ากับซูชิไปเสิร์ฟ กิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกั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 กเนี่ย ความจริงก็ชอบนะพี่ชอบเอาท่าเดินไปใช้ตอนแบบวิ่งในเกมมันดูปั่นดิ มันไม่ได้ทำให้เราเดินช้าลงนะหรือเร็วขึ้นนะครับมันเป็นแค่แบบท่าทางเฉยๆ ก็สามารถเอาไปใช้เล่นได้ นะ ต่อมาท่าระดับสีแดง นะ ตัวนี้ระดับสีแดง นี่ Monster Clubbing นะครับก็คือการแบบว่าเหมือนแบบเต้นกับ Monster นะเข้าคลับเข้าผับกับ Monster นะ ใช้ท่ายาวจังนะพี่เอาใหม่ดิ ปั๊บเริ่มนี่ถอยหลังยึกจึกจึกจึกสบสายตาหมุนหนึ่งทีกระโดด โยก นะ ให้ดูแบบหันอีกด้านหนึ่งบ้าง ครับ ท่านี้ก็ไม่แพงเช่นเดียวกัน อยู่ที่77โทเค็น คือตู้รอบนี้ไม่ท่าไม่ค่อยแพงนะครับท่าไม่ค่อยแพง ส่วน การแต่งหน้านะครับการแต่งหน้าก็คือการแต่งหน้าตัวนี้นะครับ ระดับสี Purple Plus ร้องไห้ ร้องไห้ตัวนี้อยู่ที่62โทเค็นนะก็เป็นตาที่แบบน่ารักอะ ชีวิตเราร้องไห้ ชีวิตมันเศร้าเหลือเกิน ซูมไปไหนแล้วพี่ เอาซูมไปไหนพี่ ซูมเข้าหน้าหน่อยไม่เข้าไม่เป็นไร ใช้นี่ ครับ อยากได้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ1ครั้ง15เพชร6ครั้ง75เพชร22ถึง2ขอให้ดวงดีๆกันทุกคนนะครับแต่ว่าตู้นี้ไม่แพงหรอก วันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจ้า